สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอบัง B1 นะครับ วันนี้พามาชม เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับคิงไตรโกนะครับ เป็นเชื้อ ไตรโคเดอร์มาครับของคิงโชบุนะครับ คิงไตรโกนะครับ นี้ใช้ ยังมีอีกเยอะนะครับ ใช้ยังไม่หมดนะครับ นะครับ ยัง ใช้ได้แค่ สามสี่ช้อนเองนะครับ กระปุกนี้ ผมว่าใช้ได้เป็นปีนะครับ มาดูนะครับคุณภาพของ คิงไตรโกนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชม ไปดูนะครับ วางไว้ ตรงนี้ก่อนนะครับ มันใกล้จะมืดด้วยนะครับ นี่คือ โอชีนะครับ น้ำดำนะครับ ไฟมันจะออก อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มา คู่กับ ราขาวนะครับ เป็นราย่อยสลายนะครับ ดูนี่ครับ นี่คือเชื้อไตรโคเดอร์มา เดินคู่กับ ราขาวนะครับ ดูสิครับ นี่หลังจากที่ผสมกับคิงโชบุแล้วหมักไว้นะครับ มันจะเดิน ทั่วเลยนะครับที่น้ำ พาไปมันจะไป ทุกที่แล้วก็จะเดินไปทุกที่นะครับ นี่นะครับ ที่มันได้ความชื้นพอดีมันจะออกฤทธิ์ดีนะครับ นี่ เป็นคิงโชบุนะครับที่ดำๆอย่างนั้นนะครับ ดูนะครับการขยายเชื้อ ไตรโคเดอร์มาเดินดีมากเลยนะครับ ของ คิงชูบุนะครับ ดูสิครับยอดทุเรียน นี่ ตอนนี้รากมันหยุดเดินไปพักหนึ่งนะครับตอนนี้เดินแล้วนะครับ ตอนนี้ยอดก็เริ่มเดินอีกนะครับ วันก่อนมันหยุดไปพักหนึ่งนะครับ พอเรายก โคกให้มันนะครับแล้วก็ มันแห้งเร็วนะครับไม่ได้รดน้ำให้มัน <coughs> ไปดูนะครับ ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ ดูสิครับ ยอด นี่นะครับ เชื้อรา ไตรโคเดอร์มานะครับ เดิน ดีมากนะครับ มันจะ ทำลายราดำนะครับ ราโรค พืชนะครับราโรคทุเรียนนะครับ ขนาดต้นที่มันเป็นแผลนะครับ ยังฟื้นเลยนะครับ นี่นะครับ เดิน ได้สวยงามมากนะครับ ต่อไปมันจะกระจัดกระจายทั่วนะครับ มันจะคลองพื้นที่สวนทุเรียนทั้งหมดนี้ครับ พอเราใส่ไปใส่ไปนะครับ นี่ดูครับ มาเป็นแผ่นอย่างนี้เลยครับ เชื้อแข็งแรงดีมากนะครับมา ถ้าเดินดีอย่างนี้นะครับ นี่รากที่เสริมไว้ ไม่ติดนะครับ ต้นนี้นะครับ รอให้มัน แตกขึ้น ยอดขึ้นมาใหม่แล้วก็ทับไปนะครับ ก็เสริมใหม่ดูสิครับรอยกรีด เปละ เลยนะครับต้น กรีดพลาสติกออกนะครับ ดูสิครับแผลก็ แผลทุเรียนนะครับไม่ ไม่ออกน้ำเลยนะครับ นี่นะครับ รอบๆออก มารอบๆเลยนะครับ นี่รอบ โคนต้นทุเรียนแล้วนะครับ นี่เริ่มขยายขึ้นเขาแล้วนะครับ นี่ครับ จากโคนทุเรียนนะครับ จาก จากโคนทุเรียนนะครับขึ้น ขึ้นเนินไปแล้วนะครับ พอเราจะปลูก อ่าอย่างนี้นะครับเป็นเนินเขานะครับ ฝั่งนี้จะปลูก หลังนะด้านทีหลังนะครับ ฝั่งที่ปลูกก่อนก็ บางต้นก็จะเลยหัวไปแล้วนะครับข้างล่างนะครับ ตัดหญ้าไว้แล้วนะครับ สวยนะครับถ้าเรา ไปดูข้างล่างนะครับ นี่พอมันโตมองไปข้างล่างนะครับสวยนะครับ จะถ่ายให้ท่านผู้ชม เพื่อนๆ YouTube ได้ดูได้ชมกัน เรื่อยๆนะครับ อย่าลืมติดตาม กันด้วยนะครับ ฝากติดตามฝาก กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ เพื่อให้ได้ ฟัง รับชม ได้รับชมรับฟังคลิปใหม่ๆกันนะครับ นี่นะครับนี่คือตอยางนะครับ เราไม่ได้ขุดออกนะครับ นี่ตอยางก็เริ่มเปื่อยนะครับมันจะมีราพวกราดำนี่ครับ นี่นี่ยาราย่อยสลายนะครับ ราขาว ย่อยสลายนะครับเป็นขึ้นที่เห็ดนะครับ แต่ตอนนี้ เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ กำลัง เข้ามาทำลายแล้วนะครับ กำลังเข้ามาทำลายราดำแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่มี รอบ มีโดยรอบรอบตรงโคนต้นเลยนะครับ อย่างนี้ สบายใจแล้วนะครับว่า จะไม่มีโรคนะครับ นี่ครับต่อไปผมจะใส่เริ่มใส่ปุ๋ย ด้าน รอบวงนอกแล้วนะครับ เพราะว่าด้านในนี้ผมใส่ไปแล้วนะครับ ใส่ไปสองครั้งแล้วนะครับ ใส่คิงโจบุไปสองครั้งแล้ว นี่ครับยอด ผลงานที่ออกมานะครับดูครับ ยอดเดินสวยมากนะครับ บรรยากาศ ดีมากเลยนะครับ ต้นทุเรียนที่ เป็น โรคไฟท็อปอะไรที่ติดมาจากในแปลงที่เราซื้อมานะครับเราไม่ได้ดูให้ดีนะครับทุเรียน มันมีเยอะนะครับอย่างนั้นนะครับ นี่นะครับ นี่ครับคือคือเชื้อรา ที่ขึ้นที่เห็นนะครับ ไตรโคเดอร์มา เดินคู่กับราขาวเลยนะครับ ดูสิครับท่านผู้ชม มาเขียวมาเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูต้น ที่ผมเอามาซ่อมนะครับ แล้วก็ มันเป็น โรคมานะครับ ต้นนี้นี่ครับต้นนี้นะครับ นี่คือพันธุ์หมอนทองนะครับ นี่ยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือโรคที่ติดมานะครับ ดูเลยครับโรคไวท็อปลงนะครับ ไวท็อปทอร่านะครับ นี่คือ เมล็ดพันธุ์พื้นเมืองนะครับจะเอามา ทำการเสริมรากให้ทุเรียนนะครับ เห็นอย่างนี้ก็ชื่นใจเลยนะครับ เชื้อรา เดินดีมากนะครับ จะได้ไม่ต้องไปฉีดพ่นอะไร ให้ เหนื่อยอีก